สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoZoomerX วันนี้เรามีโอกาสพิเศษ ที่จะพาคุณไปพบกับยนตรกรรมแห่งอนาคตอันใกล้รถยนต์ที่ผสมผสานทั้งความล้ำสมัย เทคโนโลยี และดีไซน์ เหนือระดับรถคันนี้คือ Isuzu Gala รุ่นปี 2026 Next Generation สีที่เราเห็นในวันนี้คือ Agate Black Metallic หรือสีดำเมทัลลิกสุดหรูที่สะท้อนแสงไฟ ในโชว์รูมหรูหราได้อย่างสมบูรณ์แบบแค่เพียงก้าวเข้ามาในโชว์รูมนี้คุณก็จะสัมผัสได้ถึงความเป็นอนาคตพื้นหินอ่อนเงา ผนังกระจกใสสูงตระหง่านและไฟนีออนส่องสว่างที่ถูกออกแบบมาเพื่อขับเน้นเส้นสายของรถคันนี้ให้โดดเด่นยิ่งขึ้น เริ่มต้นจากมุมด้านหน้า Front View Isuzu Gala 2026 มาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ดีไซน์ ล้ำอนาคตไฟหน้าเลดแบบเมทริกซ์ที่บางเฉียบ และคมชัดฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่คมชัดสะท้อนถึงพลัง และความมั่นใจป้ายทะเบียนที่เขียนว่า Gala แสดงถึงเอกลักษณ์ของรถรุ่นพิเศษคันนี้ ต่อกันที่มุม Front Left Side View เราจะเห็นเส้นสายด้านข้างที่ออกแบบ ให้ไหลลื่นตามหลักอากาศพลศาสตร์ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ สะท้อนแสงไฟโชว์รูมได้อย่างหรูหราสีดำเมทัลลิก Agate Black Metallic ให้ความรู้สึกที่ทั้งเข้มขรึมและพรีเมียม ถ้ามองจากด้านหลัง BACK View สิ่งที่โดดเด่นคือไฟท้ายเลดแบบใหม่ ฝากระโปรงท้ายออกแบบอย่างประณีตกันชนท้ายแข็งแรงและหรูหราป้ายทะเบียน Gala ตอกย้ำความเป็นรุ่นพิเศษ ที่มุม BACK Left Side View เราจะเห็นการผสมผสานของดีไซน์ด้านข้างและด้านหลังที่ลงตัวเส้นสายโค้งมนสะท้อนกับไฟในโชว์รูมทำให้รถคันนี้ดูราวกับยานพาหนะจากอนาคตที่ถูกออกแบบมาอย่างประณีต เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร เราจะพบกับแดชบอร์ดวิวที่แตกต่างแผงหน้าปัดดิจิทัล เต็มจอกว้างแสดงผลทันสมัยระบบสั่งงานสัมผัสและสั่งงานด้วยเสียงพวงมาลัยดีไซน์ใหม่เบาะนั่งหุ้ม ด้วยวัสดุพรีเมียมไฟ Ambient Light ช่วยสร้างบรรยากาศที่หรูหรา Isuzu Gala 2026 ไม่ใช่แค่รถยนต์ธรรมดาแต่คือการแสดงออกถึงวิสัยทัศน์ใหม่ของ Isuzu ที่ต้องการก้าวไปสู่ยุคหน้าด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยระบบช่วยขับและขุมพลังที่พร้อมรองรับอนาคตไม่ว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้าหรือระบบลูกผสม นี่ไม่ใช่เพียงรถ แต่คือสัญลักษณ์ของอนาคตที่รวมความหรูหราความล้ำสมัย และความมั่นใจในหนึ่งเดียว สำหรับใครที่มองหารถที่สะท้อนทั้งสไตล์และความก้าวหน้า Isuzu Gala 2026 Next Generation คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุด และนี่คือรีวิวจาก AutoZoomerX หากคุณชื่นชอบการนำเสนอในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถยนต์ใหม่ๆ จากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ